สวัสดีครับพี่น้องไทย พี่น้อง สปป.ลาว พี่น้องกัมพูชา พี่น้องชาวลาหู่เลยครับ นะครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งวันนะครับ วันที่ 8 พฤศจิกายน พ.ศ. 2564 วันนี้นะครับ ผมมีข่าวการสู้รบหลายพื้นที่นะครับ มาเล่าให้พี่น้องทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ ครับ ก็มาดูข่าวการสู้รบกันในพื้นที่เขตภูมิภาคสะกายก่อนนะครับ วันนี้ก็มีการปะทะกันอย่างดุเดือดนะครับ ในพื้นที่เขตภูมิภาคสะกายนะครับ วันนี้นะครับ วันที่ 8 พฤศจิกายนนะครับ ทางกองกำลัง PDF และกองทัพพม่านะครับ ก็มีการปะทะกันอย่างดุเดือดนะครับ ในพื้นที่เขตภูมิภาคสะกายนะครับ วันนี้เวลา 7 นาฬิกา 30 นาทีนะครับ กองทัพพม่านะครับ ใช้เฮลิคอปเตอร์สองลำนะครับ บินเข้ามาอย่างพื้นที่เขตภูมิภาคสะกายนะครับ ทางกองกำลัง PDF นะครับ ก็ยิงเฮลิคอปเตอร์ของทหารพม่านะครับ ก็หล่นยิงไปนะครับ หนึ่งลำนะครับ สำหรับเฮลิคอปเตอร์ของทหารพม่านะครับ ที่บินเข้ามาอย่างพื้นที่เขตภูมิภาคสะกายนะครับ หลังจากที่มีการปะทะกันอย่างดุเดือดนะครับ ในพื้นที่เขตภูมิภาคสะกายนะครับ เฮลิคอปเตอร์ของทหารพม่านะครับ ที่บินเข้ามาอย่างพื้นที่เขตภูมิภาคสะกายนะครับ ทางกองกำลัง PDF นะครับ ก็ยิงเฮลิคอปเตอร์ของทหารพม่านะครับ แต่ก็เฮลิคอปเตอร์ของทหารพม่านะครับ ไม่ได้รับความเสียหายหรือว่าไม่ได้เป็นอะไรนะครับ เนื่องจากทางกองกำลัง PDF นะครับ อาวุธที่ยิงเฮลิคอปเตอร์นั้นนะครับ มันก็ไม่รุนแรงนะครับ นี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ในพื้นที่เขตภูมิภาคสะกายนะครับ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ เนื่องจากกองทัพพม่านะครับ พยายามที่จะเข้ามาสอดแนมและดูฐานที่ตั้งของกองกำลัง PDF นะครับ ว่าอยู่ส่วนไหนของเขตภูมิภาคสะกายบ้างนะครับ วันนี้ทหารพม่านะครับ ก็พยายามทุกอย่างนะครับ เพื่อที่จะเข้ามาในพื้นที่เขตภูมิภาคสะกายนะครับ ก็วันนี้นำเฮลิคอปเตอร์สองลำนะครับ บินขึ้นมาอย่างพื้นที่บนน่านฟ้านะครับ ในเขตภูมิภาคสะกายนะครับ ทางกองกำลัง PDF นะครับ พอเห็นเฮลิคอปเตอร์ของทหารพม่านะครับ บินเข้ามานะครับ ก็ชักปืนยิงกระหน่ำนะครับ แต่ก็ไม่โดนครับพี่น้องครับ เนื่องจากปืนที่ยิงนั้นนะครับ มันไม่ได้รุนแรงเท่าไหร่นะครับ ก็ทำให้เฮลิคอปเตอร์ของกองทัพพม่านะครับ ก็มีการบินเข้ามาแล้วก็บินออกไปนะครับ ก็ทำให้ไม่ได้เป็นอะไรสักอย่างนะครับ สำหรับเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพพม่า ลูกน้องของกบฏมินอ่องหล่ายนะครับ ในเวลาต่อมานะครับ ก็มีพี่น้องประชาชนนะครับ ที่อยู่ในพื้นที่เขตภูมิภาคสกายนะครับ ก็ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวในท้องถิ่นนะครับ บอกว่า เฮลิคอปเตอร์ของทหารพม่านะครับสองลำนะครับ บินเข้ามายังพื้นที่เขตภูมิภาคสกายนะครับ ประมาณ 45 นาที และโจมตีบ้านเรือนของพี่น้องชาวบ้านนะครับ ก็ทำให้บ้านเรือนของพี่น้องชาวบ้านนะครับ ได้รับความเสียหายไปหนึ่งหลังนะครับ นี่ก็เป็นการโจมตีทางอากาศของกองทัพพม่านะครับ ลูกน้องของกบฏมินอ่องหล่าย ผู้ก่อการร้ายในประเทศพม่า แม้ไม่สามารถเสริมกำลังเข้าพื้นที่เขตภูมิภาคสกายได้นะครับ ทางรถนะครับ แต่ก็วันนี้ก็มาทางอากาศแทนนะครับ นั่นก็คือนำเฮลิคอปเตอร์สองลำนะครับ มาบินในพื้นที่เขตภูมิภาคสกายนะครับ ใช้เวลาอยู่ประมาณ 45 นาที และมีการยิงนะครับ ถล่มบ้านเรือนของพี่น้องชาวบ้านนะครับ ได้รับความเสียหายไปหนึ่งหลังนะครับ นี่ก็เป็นพี่น้องประชาชนนะครับ ที่อยู่ในพื้นที่เขตภูมิภาคสกายกล่าวนะครับ นะครับ ก็มาดูข่าวประเด็นที่ 2 กันต่อนะครับ วันนี้กองกำลัง PDF นะครับ มีการโจมตีทางอากาศในพื้นที่นครย่างกุ้งนะครับ ไล่เสียชีวิตไปสองรายครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่นครย่างกุ้งนะครับ เมืองมินกาลาลอนนะครับ นักบินสองคนเสียชีวิตนะครับ เมื่อมือปืนบุกโจมตีด่านรักษาความปลอดภัยในฐานทัพอากาศนะครับ ที่อยู่ในพื้นที่นครย่างกุ้ง วันนี้นะครับ เวลา 9 นาฬิกานะครับ ทางกองกำลัง PDF นะครับ ก็บุกมาโจมตีด่านรักษาความปลอดภัยนะครับ ในฐานทัพอากาศนะครับ อยู่ในพื้นที่นครย่างกุ้ง นี่ก็เป็นแหล่งข่าวจากสายข่าวนะครับ ที่อยู่ในพื้นที่นครย่างกุ้งนะครับ ว่าสื่อข่าวของพม่าออกไว้นะครับว่า วันนี้นะครับ เวลา 9 นาฬิกานะครับ ทางกองกำลัง PDF นะครับ ก็ได้บุกเข้ามาโจมตีด่านรักษาความปลอดภัยนะครับ ของกองทัพอากาศนะครับ ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่นครย่างกุ้งนะครับ ทำให้ทางทหารอากาศสองนายนะครับ เสียชีวิตคาที่นะครับ แหล่งข่าวใกล้ชิดกับในพื้นที่นครย่างกุ้งนะครับ แหล่งข่าวที่ใกล้ชิดกับทางสภาทหารนะครับ ระบุว่านักบินสองนายนะครับ ได้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บอีกสองรายนะครับ ก็มีผู้เสียชีวิตสองรายและได้รับบาดเจ็บอีกสองรายนะครับ เหตุการณ์นี้นะครับก็เกิดขึ้นและมีการยิงกันเกิดขึ้นนะครับ ที่ด่านเลขที่ 21 นะครับ บนถนนรันเวย์ของสนามบินนะครับ นักบินสองคนและพลเรือนสองคนเสียชีวิตนะครับ สาวย่างกุ้งบอกกับผู้สื่อข่าว ปัจจุบันนะครับ กองทัพพม่านะครับ และทางกองกำลัง PDF นะครับ ก็มีการปะทะสู้รบกันอย่างต่อเนื่องนะครับ หลังจากที่มีเหตุการณ์โจมตีทหารอากาศได้เสียชีวิตสองราย และได้รับบาดเจ็บสองรายนะครับ ในพื้นที่นครย่างกุ้ง ในเวลาต่อมานะครับ ทางกองทัพพม่าและตำรวจพม่านะครับ มีการมาตั้งด่าน และตรวจค้นรถของพี่น้องชาวบ้านนะครับ ที่ผ่านไปมาอย่างหน้าฐานทัพอากาศนะครับ หลังจากที่มีเหตุการณ์โจมตีเกิดขึ้นนะครับ นี่ก็เป็นเหตุการณ์ในพื้นที่นครย่างกุ้งนะครับ ที่กองกำลัง PDF นะครับ ก็บุกมายิงอย่างอุกอาจทีเดียวนะครับ บุกมายิงทหารอากาศสองนายเสียชีวิตคาที่นะครับ และทหารพม่าและตำรวจพม่านะครับ ก็มีการปิดกั้นช่องจราจรไปหนึ่งช่องนะครับ เหลือแค่ช่องทางเดียวนะครับ และมีการตรวจค้นรถทุกคันนะครับ ที่ผ่านไปมาอย่างหน้าฐานทัพอากาศทหารพม่านะครับ นี่ก็เป็นการโจมตีอย่างต่อเนื่องนะครับ ของกองกำลัง PDF นะครับ ที่อยู่ในพื้นที่นครย่างกุ้ง ในวันนี้แค่วันเดียวนะครับ มีการปะทะสู้รบกันเกิดขึ้นสองที่ด้วยกันนะครับ ในพื้นที่เมืองยางโกเน่นะครับ และในพื้นที่นครย่างกุ้งนะครับ ก็มีการปะทะสู้รบกันอย่างหนักนะครับ ระหว่างกองกำลัง PDF และกองทัพพม่าในวันนี้นะครับ มีการปะทะสู้รบกันสองพื้นที่ด้วยกันนะครับพี่น้องครับ หลังจากที่มีการปะทะสู้รบกันนะครับ ทางกองทัพพม่านะครับ เสริมกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่นครย่างกุ้งอย่างหนักนะครับ ก็ทำให้ทางกองกำลัง PDF นั้นนะครับ ต้องล่าถอยไปก่อนนะครับ เนื่องจากทหารพม่านะครับ มากันจำนวนมากนะครับ ทางรถถังรถหุ้มเกราะนะครับ และเฮลิคอปเตอร์นะครับ ก็มาช่วยกดดันอีกทางหนึ่งนะครับ ก็ทำให้ทางฝั่งของกองกำลัง PDF นะครับ ต้องล่าถอยและถอนกำลังออกจากพื้นที่โดยด่วนนะครับ ถ้าไม่ถอนกำลังครับ ก็เสร็จทางทหารพม่าแน่นอนนะครับ มาทุกทิศทุกทางนะครับ ทางเฮลิคอปเตอร์ก็มา รถถังรถหุ้มเกราะนะครับ และทหารพม่าหลายร้อยนายนะครับ ได้เสริมกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่ที่มีการปะทะกันเกิดขึ้นนะครับ นี่ก็เป็นการปะทะกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในพื้นที่นครย่างกุ้งนะครับ กองกำลัง PDF และทหารพม่าครับ นะครับ ก็มาลงข่าวประเด็นที่ 3 กันต่อนะครับ วันนี้ก็มีการปะทะกันอย่างหนักนะครับ ในพื้นที่รัฐฉานภาคเหนือ จังหวัดสีป้อ หรือว่าเมืองสีป้อนะครับ กองทัพ SSPP TNLA ผู้ที่รับใช้กองทัพพม่า เสริมกำลังหลายกองร้อยนะครับ เข้ามาโจมตีกองทัพสภากอบกู้รัฐฉาน RCSS นะครับ ในพื้นที่ วัด คยองสุ่มนะครับ ก็อยู่ในจังหวัดสีป้อนะครับ ก็ปะทะกันอย่างหนักครับพี่น้องครับ วันนี้นะครับวันที่ 8 พฤศจิกายนนะครับ เวลา 9 นาฬิกานะครับ ทางกองทัพ SSPP และ TNLA นะครับ ก็เลย รวมกลุ่มกันมานะครับ เข้ามาปะทะสู้รบกับกองทัพสภากอบกู้รัฐฉานนะครับ RCSS นะครับ ที่มีอยู่ใกล้บ้านคยองสุ่มนะครับ ก็ทำให้มีการปะทะสู้รบกันหลายชั่วโมงครับพี่น้องครับ การปะทะสู้รบกันวันนี้นะครับ ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึงเวลา 11 นาฬิกานะครับ ก็ปะทะกันอยู่ 3 ชั่วโมงนะครับ แต่ก็ยังไม่มีรายงานผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่า เสียชีวิตของทหารทั้งสองฝั่งแต่อย่างใดนะครับ วันนี้นะครับก็ชัดเจนนะครับกองทัพ SSPP และ TNLA นั้นเป็นกองทัพที่รับใช้ กองทัพพม่าและกบฏมินอ่องหล่ายนะครับ ก็พยายามจะไล่ล่า และเข้าโจมตีฐานทัพของกองทัพสภากอบกู้รัฐฉาน RCSS นะครับ ก็หลายที่หลายทางด้วยกันครับพี่น้องครับ ไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่ รัฐฉานภาคเหนือและในพื้นที่รัฐฉานภาคกลางนะครับ ก็มีการเข้าโจมตีอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้นะครับก็มีรายงานข่าวว่าทางท่านพม่านั้นนะครับ อยู่เบื้องหลังและ สนับสนุนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถนะครับเพื่อที่จะขนคนและ อาวุธนะครับ ก็สนับสนุนให้กองทัพ SSPP และ TNLA อย่างต่อเนื่องนะครับ แบบไม่มี จำกัดทีเดียวนะครับ เพื่อที่จะให้ กองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์นะครับ มารบกันให้ตายไปข้างหนึ่งนะครับ พี่น้องครับนี่ก็เป็น เกมการเมืองหรือว่าเป็นแผนการของกองทัพพม่า และ กบฏมินอ่องหล่ายนะครับ ก็จะมีความถามนะครับ ทำไมกองทัพพม่าไม่รบเองนะครับ ถ้ารบเองนั้นกองทัพพม่านะครับ ไม่ใช่คนในพื้นที่นะครับ ก็ เสียชีวิต มาตลอดนะครับ และกองทัพพม่าวันนี้ ไม่กล้า เปิดหน้าสู้ทางกองทัพสภากอบกู้รัฐฉานนะครับ แต่ก็ ใช้เล่ห์เหลี่ยมนะครับ ก็ไปเอาอาวุธนะครับ สนับสนุนให้ทางกองทัพ SSPP ผู้ที่หักหลังชาติบ้านเมืองนะครับ และ กองทัพแนวร่วมประลอง TNLA นะครับกองทัพที่ไม่เอาไหนนะครับแล้วก็ไปทางโน้นแล้วก็มาทางนี้นะครับ เป็นกองทัพเร่ร่อนนะครับพี่น้องครับกองทัพ ประลอง TNLA นะครับ ส่วนกองทัพ SSPP ผู้ที่หักหลังชาติบ้านเมืองนะครับ ก็คิดอะไรไม่เป็นนะครับพี่น้องครับกองทัพพม่าสั่งทำอะไรก็ ทำตามความสั่งของนายนะครับ นั่นก็คือกบฏมินอ่องหล่ายนะครับ สั่งเอานะครับ ไปยิงตรงนั้นมายิงตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น แบบนี้ครับพี่น้องครับระยะเวลา 9 เดือนกว่านะครับ ตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์เป็นต้นมานะครับ ถึงวันนี้วันที่ 8 นะครับพฤศจิกายนนะครับ ก็ยังมีการไล่ล่าและตาม กำจัดนะครับกองทัพสภากอบกู้รัฐฉานอย่างต่อเนื่องนะครับ แม้พี่น้องประชาชนทุกกลุ่มทุกชาติพันธุ์นะครับ และพี่น้องไทยใหญ่ของเรานะครับ จะมีการเรียกร้องนะครับ ให้กองทัพสภากอบกู้รัฐฉานและกองทัพ SSPP นะครับ ให้มารวมกันเป็นหนึ่งนะครับ และช่วยกันขับไล่กองทัพพม่าและกบฏมินอ่องหล่ายนะครับ ให้ออกไปจากพื้นที่รัฐฉานนะครับ แต่ก็ไม่เป็นผลและไม่สำเร็จนะครับ ทางกองทัพ SSPP นั้นไม่ยอมฟังเสียงของพี่น้องชาวบ้านและคณะของพระสงฆ์แต่อย่างใดนะครับ บอกว่าต้องการที่กวาดล้างกองทัพสภากอบกู้รัฐฉาน RCSS นะครับ ลูกน้องของเจ้ายอดศึกให้หมดสิ้นไปในพื้นที่รัฐฉานเท่านั้นนะครับ เขาจะหยุดนะครับ วันนี้ไม่หยุดแน่นอนนะครับ นี่ก็เป็นข้อแถลงข่าวหรือว่าข้อที่ออกมาให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวนะครับ ทางกองทัพ SSPP นะครับ ผู้ที่หักหลังชาติบ้านเมืองครับ นี่ก็เป็นแผนการของเขานะครับ ที่จะต้องการกำจัดกองทัพสภากอบกู้รัฐฉานนะครับ ให้หมดไป เขาถึงจะหยุดการปะทะนะครับ นี่ก็เป็นการออกมาแถลงข่าวของกองทัพ SSPP นะครับ พี่น้องครับ ก็มาปิดท้ายเลยอีกข่าวหนึ่งนะครับ วันนี้ก็มีการปะทะกันอย่างหนักอีกครั้งหนึ่งนะครับ ระหว่างกองกำลังผสมนะครับ กองกำลัง PDF ต่างๆ และกองทัพพม่านะครับ ก็มีการปะทะกันอย่างหนักนะครับ ในพื้นที่เมืองดีมอโซนะครับ ก็อยู่ในพื้นที่รัฐกะยาครับ วันนี้นะครับกองทัพพม่านะครับ ก็ยิงปืนใหญ่ไปทุกทิศทุกทางนะครับ ในพื้นที่เมืองดีมอโซ วันนี้นะครับ เวลา 10 นาฬิกานะครับ ทางกองกำลัง PDF นะครับ กองกำลังผสมและกองทัพพม่านะครับ ก็มีการปะทะกันอย่างหนักอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในพื้นที่เมืองดีมอโซ กองทัพพม่านะครับ กองร้อยที่ 422 นะครับ ที่มาอยู่ในพื้นที่รัฐกะยานะครับ เมืองดีมอโซนะครับ ก็อยู่ทางชายแดนติดกับรัฐฉานและรัฐกะยานะครับ กองทัพพม่านะครับ ก็ยิงปืนใหญ่เข้ามาอย่างพื้นที่เมืองดีมอโซอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ทำให้พี่น้องประชาชนนะครับ ต้องต่างพากันหนีออกจากหมู่บ้านไปนะครับ ไปอยู่บนพื้นที่ภูเขาและบนพื้นที่ปลอดภัยนะครับ กองทัพพม่านะครับ กองร้อยที่ 422 นะครับ ที่มาตั้งฐานทัพอยู่ในพื้นที่เมืองดีมอโซนะครับ ก็มีการยิงปืนใหญ่ไปโมโซนะครับ ยิงไปทุกทิศทุกทางนะครับ ไม่มีเป้าหมายนะครับ ก็ทำให้พี่น้องชาวบ้านนะครับ ไม่กล้าอยู่ในหมู่บ้านอีกต่อไปนะครับ การปะทะกันในพื้นที่เมืองดีมอโซนะครับ ทวีความรุนแรงมากขึ้นทุกวันนะครับ หลังจากที่กองกำลัง PDF ต่างๆนะครับ ไล่มารวมกลุ่มกันนะครับ และมีการเข้าโจมตีฐานทัพของพม่าอย่างต่อเนื่องเช่นกันนะครับ สำหรับกองทัพผสมของกองกำลัง PDF จากการปะทะสู้รบกันที่เกิดขึ้นนะครับ ระหว่างกองทัพสภาทหารและกองกำลัง PDF นะครับ ทางกองทัพพม่านะครับยิงปืนใหญ่ จำนวนมากนะครับ เข้าไปอย่างพื้นที่เมืองดีมอโซอย่างต่อเนื่อง และทำให้พี่น้องชาวบ้านนะครับต่างตกอกตกใจและหนีออกจากหมู่บ้านไปครับ วันนี้นะครับในพื้นที่รัฐกยานะครับ เบื้องต้นก็มีรายงานว่าพี่น้องประชาชน 35,000 คนนะครับ ต้องหนีออกจาก หมู่บ้านไปนะครับ วันนี้นะครับตัวเลขรวมผู้ลี้ภัยทั้งหมดนะครับ หรือว่าผู้ที่หนีภัยสงครามในพื้นที่รัฐกยาทั้งหมดนะครับ ก็มีหลายเมืองด้วยกันนะครับพี่น้องครับเช่นเมืองไผ่คนเมืองปาย เมืองดีโมโซ และเมืองหลอยก่อนะครับ ตัวเลข เบื้องต้นนะครับก็มีอยู่ประมาณ 100,000 คนนะครับ ที่พี่น้องชาวบ้านในพื้นที่รัฐกยาทั้งหมดนะครับ ต่าง ก็พากันหนีไปอยู่บนพื้นที่ภูเขาและบนพื้นที่ปลอดภัยนะครับ แต่ก็มีรายงานเบื้องต้นว่าพี่น้องชาวบ้านวันนี้นะครับ ก็ประสบปัญหาเรื่อง อาหารการกินหรือว่าเรื่องเสบียงอาหารนะครับพี่น้องครับไม่เพียงพอนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ แม้จะมีทาง ต่างประเทศนะครับ พยายามที่จะเข้ามาช่วยเหลือนะครับ แต่กองทัพพม่าก็ไม่ยอมให้เข้ามาอย่างพื้นที่รัฐกยานะครับ ก็เลย อ้างถึงเรื่องความปลอดภัยนะครับกองทัพพม่านะครับ ก็พยายามกีดกั้น ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัดหรือว่าในพื้นที่รัฐ อื่นๆนะครับ พยายามจะเข้ามาในพื้นที่รัฐกยานะครับกองทัพพม่าก็ไม่อนุญาตให้เข้ามานะครับ อันนี้ก็เป็นการ พยายามจะปิดพื้นที่รัฐกยานะครับ ให้พี่น้องชาวบ้านนั้น อดอาหารและตายไปเองในที่สุดนะครับ นี่ก็เป็นการ กระทำนะครับที่โหดร้ายมากๆนะครับสำหรับทางกองทัพพม่าและกบฏมินอ่องหล่ายนะครับ พี่น้องประชาชนนะครับไม่มีความผิดและไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการสู้รบนะครับ แต่ก็ต้องหนี ภัยสงครามไว้ก่อนนะครับเนื่องจากกองทัพพม่าเข้ามาอย่างในหมู่บ้านได้มีการ จับกุมพี่น้องไปแล้วหลายร้อยคนนะครับ วันนี้ก็ยังไม่ได้ ปล่อยตัวกลับมาแต่อย่างไรนะครับ นี่ก็ทำให้พี่น้องชาวกะยานะครับ ในทุกพื้นที่นะครับ ไม่กล้าอยู่ในหมู่บ้านอีกต่อไปนะครับ ครับก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมก็ฝากกดติดตามให้กำลังใจผมด้วยนะครับในวันนี้สวัสดี